นี่คือหวายภูพานสกลนครครับหน่องาม หน่อสวยใหญ่ กรอบกินเข้าไปคือออกหวานๆคมตามหลัง
ค่ะ
แซ่บๆเลย
ตรแรกตอกแตกชูวับชูวับลานลานลาชูวับชูวับลานลานลา ตอกแตกตอกแตกตอกแตกตรแรกตอกแตกชูวับ
ปลูกมาได้โดนปันไดแล้ววายเวยนี่
กับ ปลูกมาประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีละ
ของเฮาเนี่ยสิได้ขายดีแล้วก็หวายก็หลาย ลูกค้าก็นิยมยอดใหญ่นอใหญ่จังซี่นะ
ตรแรกตอกแตกชูวับชูวับ ตรแรกตอกแตกลานลานลา
สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับมหัศจรรย์สกลนครเดินทางมาที่ตำบลโคกภูอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครของเฮามาตามหาวายแซบวายนัววายแกงละแซบแกงละนัว นั่นคือวายภูพานขึ้นชื่อลือซากันเลยทีเดียวเมื่อนี้มากับไอ้ถิดคำสวัสดีครับไอ้ถิดคำ
<laughs> โอ้
มาเบิ่งวายเมื่อนี้
ครับผม
ฝนกระตกโอ้ยอุอ่างทางพระไทยเศร้าละไทยใส่ซึ้น ครับผมฝนตกย่อยๆนะครับเอ้าสวัสดีครับคุณพี่
ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นเจ้าของสวนบ่
เมนค่ะ
เป็นเจ้าของสวนกินวายลายแล้วหุ่นดีเนาะ
อ้วน
หุ่นดีจำมั่มน่ารักน่าชังน่าเอ็นดู
ค่ะ ค่ะ
ปลูกมาได้โดนปันไดแล้ววายเวยนี่
ครับ ปลูกมาประมาณ10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีละ
ค่ะป้าเพิ่นได้ปลูกเจ้าของมาเป็นไผ่แล้วก็ตัดน้ำเพิ่นแน่
แต่เด็ ป้า โอ้เราเป็นลูกไผ่ก็เลยได้ประสบการณ์เรื่องของการตัดหวาย
จ้า จ้า แมนค่ะ
เอาไปขายทั้งไหนแน่นี่
อ่าน
หวายมองนี่เฮานี่มันเป็น
ส่วนมากก็สิส่งให้ร้านไปตลาดไว้พาดนะคะ
บ่
จ้าแมนร้านก็เอาไป
จากนี้เลยบ่
แมนค่ะยามมื้อเช้าก็ตื่นขึ้นมาก็ตัดตาเช้าอันมาหนานี่คือหวายมันน้อยเนาะเพราะว่าตัดออกเบิดแล้วสวนนี่
แม่นบ่ไอ้ถิดคำ ฮะ บ่
ถ้ามาตอนหวายใหญ่นี่สินอใหญ่ๆแบบเฮาเลือกเอาสบายสบายเลยไปตัวนี้
ใหญ่ซ้ำใดใหญ่ซ้ำแขนอยู่บ่
มันสิ ตัวนี้มันเหลือเลือกแล้วตัวนี้ก็เลยสิตัดให้เบิ่งนี่ค่ะ
อ๋อตัดให้เบิ่งเอาฝนกระตุกบ่นี่
จ้า นี่นอยากจักหน่อยอยู่นึนี่เอามาแล้วก็ระวังนี่เพราะว่า
โอ้นี่บ่ แต่ว่าถ้าเป็นงามมันอีหลีนี่มันสิใหญ่กว่านี้เห็นบ่
นี่จ้า
โอ
นี่ดิ้
นี่กัน
เฮาเอามือจับบ่ได้ดิเฮาต้องเอาไม้เคี่ยไปคือนี่อันเสียมเคี่ยไปคือนี่เพราะมันสิปักมือนะคะ
เป็นยังครับ มีปักมือ
จ้าปกติต้องใส่ถุงมือมื้อนี้บ่อยากใส่มันบ่ฮ้อนก็เลยวางไว้คือนี่ก่อนบัดนี้
บ่ โอ้ต้องมาวางไว้จังซี่
จ้าแล้วเฮาก็ไปตัดอีกบัดนี้
ตัดใส่
หม่องเฮาเลือกได้ว่าตัวใดตัวใหญ่
เลือกจังได
เฮาก็สังเกตว่าตัวใดมันนอใหญ่มันงามจังซี่นะจ้า
อวบเนาะ
จ้าอวบๆคือคนตัดนี่แหละ
ไว้ตายเชียว
จ้า
น่ารักจำมั่มเหมือนคนตัดกันเลยทีเดียวเชียว
แม่นค่ะ
อันนี้อัน ส่วนนี้มีประมาณกี่ต้นครับนี่
กะจักสิว่าจังไหนเนาะเพิ่นลงเบี้ยก็หลายอยู่เด้บ่ได้นับประมาณพันกว่าเบี้ยพู้นเนาะตอนเฮาลงนี่หลุมนึงที่แรกเพิ่นปลูกก็ประมาณ 3ต้นบางคนก็ใส่5ต้นแล้วมันใหญ่เฮาก็เอาปุ๋ยใส่บัดนี้
บ่
ปุ๋ยบำรุงจ้า
คำว่าหวายภูพานเว้าปันฟังนี่ความแซ่บความหยังมันแตกต่างจากหวายทางอื่นบ่
อันหวายทางอื่นกับบ่ค่อยได้ยินว่าจังไหนของเฮานี่สิได้ขายดีแล้วก็หวายก็หลายลูกค้าก็นิยมคือนี่แม่หวายแล้วก็ยอดใหญ่นอใหญ่จังซี่นะ
หน่อใหญ่ยอดใหญ่
แม่นค่ะ
รสชาติดี
รสชาติก็คือเคยลองเบิ่งนะคะกลมกล่อมแต่คนมากินคนมาจากทางจังหวัดอื่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดคือนี่เขามากินเขาที่ว่าโอ้แซ่บจังซี่นะ
แซ่บเลย
จ้า
เท่าที่ผมศึกษามาเนาะครับ หวายภูพานบ้านเฮาเนี่ย จะเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ
ปาดทุ
ครับ
ปลูกหลายเลย
แม่นค่ะนิยมปลูกเป็นอาชีพเลยค่ะ
เป็นอาชีพเลยถึงบ้านเฮานี่
แม่น
แสดงว่ามาหม่องภูพานแถวภูพานเนี่ยคือเป็นแหล่งปลูกหวาย มีความเชี่ยวชาญพี่น้องป้องปายเฮา
ตอนนี้ก็
ไปเบิ่งอยู่พาย่างไปเบิ่งด้วยนี่ปกติเอาไปขายปีกเอาไปขายอยู่ตลาดนี่ขายยอดจักบาทจังได
ประมาณยอดละ7 บาทค่ะตัดออกจากสวนขึ้นอีกอ่ะ30 ต่อร้อย
โอ้30 ยอดต่อ100 บาทยอดใหญ่
จ้าแต่ตัวนี้นี่เฮาตัดออกเบิดแล้วมันก็บ่เหลือนี่มันก็บ่เหลือเฮาตัดไปแล้วมันเหลือตัวน้อยตัวนี้
ครับ
เฮาตัดออกแล้วที่นี่ฝนตกลิ้นมาขึ้นนี่เฮาก็ปุ๋ยใส่แล้วบัดนี้
ใช่มันก็สิตึงออกมาคือเก่าโอ้ตอนนี้คือมันเป็นช่วงที่ไหวมันอยู่ในสภาพของหน้าแล้งมันก็เลยอาจจะไม่ช่วยเนาะ
จ้าแม่นค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วนี่วายผู้พานนี่สิหน่อใหญ่เลยล่ะถ้าแม่นยามมันแม่นบ่
แม่นค่ะ ต้องมาเบิ่งอีกประมาณเดือนกว่าๆนี่ใหญ่สัตว์ขึ้นมันได้กินปุ๋ยเนาะมันก็สัตว์ขึ้นใหญ่
เลือกเอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ
แม่นค่ะค่ะ
ดอกที่สมบูรณ์
แม่นค่ะ
ใหญ่
แม่นเบิดค่ะน้ำมูนี่
สีนงสีเนื้อมันสีขาวจั๊วนวลตาเลยแม่นบ่คนปลูกเองนี่กินดุบ่วายนี่
ก็กินแทบทุกมื้อค่ะเราแกงขายพร้อมอยู่หนาเงิน
เอาติ
ค่ะ
แกงขายน้ำ
แม่นค่ะ
บอกเคล็ดลับเพิ่นเนี่ยการแกงวายเฮ็ดจังได
แกงคือหน่อไม้เฮาเนาะ
เฮ็ดจังไดเอาขั้นตอนมัน
ข้าวเบื่อมีพริกสดกับตำเข้าใจกันเนาะค่ะ
ครับ
ใบยานางเฮาเนี่ยค่ะขยี้ขยี้หรือบางคนทันสมัยสมือเฮากับปั้นใส่เครื่องเลยค่ะแล้วก็เอามากรองออกเป็นน้ำสีเขียวแล้วเฮากับน้ำเดือดๆเฮากับแกงธรรมชาติเฮาคือหน่อไม้นี่แหละค่ะ
บ่ต้องเอาไปต้มก่อนแม่นบ่
บางคนส่วนมากเขาเจ้าบ่คอยต้มก่อน
บ่
แต่บางคนก็ต้ม เพื่อลดความขมออกจากหน่อย จ้า
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนี่บ่จำเป็นเลยต้องไปต้มก่อน
เขาเจ้าอยากให้หวานมันหวายมันนิ่มมันอ่อนเขาเจ้าต้มจักหน่อยน้ำเดือดๆเขาก็เอาลง
อันนี้คือขั้นตอนยังไงที่บอก
การปอกอ่อนค่ะ
โอ้ อ๋อใหญ่ครับนี่
ปอกอ่อน
บักใหญ่เลย ซ้ำแขนเลยครับนี่
ค่ะ
นี่บ่ข้าเจ้าเอาไปแกงเนี่ยแม่นบ่ ตอนนี้เห็ดอีหยังกับมันนี่ครับ
ตอนนี้ปอกอ่อนให้ลูกค้าค่ะนี่เด้นี่เด้
หาใส่
ปอกอ่อนค่ะนี่เด้
เอาโชว์ดูครับ
นี่เด้ค่ะนี่ปอกแล้วก็งามแบบนี้ล่ะงามจ้า
โอ้ย งามแบบนี้เลยนะ
จ้าปอกแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ยามกินข้าเจ้าตัดมองนี่ทิ่มแม่นบ่ล่ะกินมองนี้ถือว่าจังได
บอค่ะบอแล้วเนาะอันนี้ยอดมันนี่นี่เขาตัดถิ่มนี่นี่กินลงมานี่นี่
ฮะ บ่ อ๋อกินมองนี้
กินจากนี่มานี่จ้า
โอ้นี่บ่
อันนี้คือปอกอ่อนพร้อมกินเลยเอาไปขายแล้วก็เด็กยัดใส่ถุงนี่เดี๋ยวสิเอาให้เบิ้งอีกเด้อค่ะ
เอาไปขาย มี อันไหนอันไหน
นี่เด้อนี่เด้อ
ใส่ใส่ใส่
เอามา
ป๊าดเจ้า
นี่ละจ้ะนี่เด้นี่เด้ค่ะนี่เด้
นี่บ่ โอ้คุณอ่ะ
นี่ นี่
นี่ป๊าดนี่ ถ้ากินสดๆมันกินได้บ่
ก็กินได้เพราะเป็นหนังคือกินกับปนกับแก้ว
บ่
จ้า
เบิ้งครับพี่น้อง
นี่เลย
บ่าวโรมจะลองชิมหน่อสดๆของหวายภูพาน
ค่ะ
กัดเลยบ่นี่
กินเลยค่ะเพราะเป็นหยัง รับรองบ่ตายค่ะ
ผมว่า รับรองว่าตาย <laughs> นี่ครับเป็นหน่อสดๆบ่มีกินอย่างเลยครับ
กลมกลม
เอาอะไร แค่ กินเข้าไปคือออกหวานๆแล้วก็ขมตามหลัง
ค่ะ
แต่แซ่บเลย ผู้ใดมาคมๆแต่ว่ามันจะขมกว่าผักกระเดาเติบหนึ่งอยู่ แต่ว่าผมว่ากินสดๆกับเจียวนี่แซ่บเลยเนี่ยนี่
แมนค่ะกรอบกลมกลม
นี่ กินข้ามบ่เชื่อนี่ กินข้ามเอาไป เป็นยังไง ฮะ <laughs> แต่ว่ามันจะมีรสหวาน แม่นบอ นี่ครับ นะครับยังมีหนามยังมีหนามอยู่ตัวนี้ <laughs>
หักพอดี
นี่คือหวายภูพานสกลนครครับหน่องาม หน่อสวยใหญ่ กรอบแซ่บขนาดครับเอาไปแกงเอาไปเห็ดอย่างนี้สุดยอดเลยเห็นบ่นี่ สวยงามปอกให้เรียบร้อยแล้วนี่สดๆเอาไปขายแบบสดๆกันเลยทีเดียวนี่นะครับ นี่คือที่มาที่ไปของความแซ่บความอร่อยความสดใหม่ออกจากสวนครับพี่น้องครับบรรยากาศตรงนี้พี่น้องสามารถที่อยากกินอยากหาอยากเอาไปเฮ็ดประกอบอาหารสามารถสั่งผ่านเพจตลาดบายพาสสั่งออนไลน์ได้เลยครับหวายสดๆรับมาจาก สวนโดยตรง มีให้พี่น้องได้กินกันตลอดเกือบตลอดทั้งปีแล้วไป เพราะว่าเป็นพื้นที่การปลูกหวายที่ค่อนข้างใหญ่และก็เพิ่นส่งไปหลายหม่องหลายที่นี่คือความเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่ง
ค่ะ
ของพี่น้องชาวจังหวัดสกลนครนี่คือหวายภูพานน้อยใหญ่ๆสดๆพระอาจารย์สกลนครครับไอ้เถียดคำ รายงานครับพี่น้องครับ